ในวันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องของบุตรนอกกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิ์ในการรับมรดกของบิดานะครับคำว่าบุตรนอกกฎหมายนะครับก็เป็นกรณีที่บุตรที่เกิดจากการที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเมื่อบิดามารดาจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะครับบุตรที่คลอดออกมาก็จะมีสถานะทางกฎหมายกลายเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายทั้งของมารดาและของบิดานะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดว่าบิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายบุตรจะมีสถานะทางกฎหมายเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายแค่ทางฝั่งของมารดาแต่เพียงคนเดียวนะครับสิทธิ์ของบุตรนอกกฎหมายในทางมรดกนะครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในกรณีที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับแล้วก็คลอดบุตรมาระหว่างนั้นเนี่ยนะครับกฎหมายมีทางออกให้นะครับว่ากรณีไหนบ้างที่สามารถที่จะทำให้บุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเปลี่ยนสถานะมาเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายได้นะครับซึ่งในประเด็นนี้นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1547 นะครับก็ได้กำหนดไว้นะครับว่าบุตรโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับถ้าเป็นกรณีที่บิดามารดานะครับได้จดทะเบียนสมรสกันภายหลังนะครับกรณีที่1นะครับกรณีที่2ก็คือบิดาจดทะเบียนว่าเป็นบุตรนะครับหรือว่าภาษาชาวบ้านเราจะเรียกว่าเป็นการจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเป็นกรณีที่ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรนะครับซึ่งถ้าหากได้ดำเนินการตามข้อใดข้อหนึ่งนะครับทั้ง3ข้อดังกล่าวแล้วเนี่ยบุตรดังกล่าวก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับจากบุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายกลายมาเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของบิดาครับแล้วก็จะเกิดสิทธิ์ในทางกฎหมายมรดกโดยสมบูรณ์ทุกประการเหมือนบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายครับสำหรับสิทธิในทางมรดกของบุตรนอกกฎหมายนะครับจริงๆแล้วกฎหมายก็ค่อนข้างที่จะให้การคุ้มครองอยู่ในระดับที่พอสมควรอยู่นะครับแม้ว่าจะไม่มีการจดทะเบียนสมรสของบิดามารดานะครับหรือว่าบิดาไม่ได้มีการ จดทะเบียนรับรองบุตรนะครับหรือว่าศาลไม่ได้มีคำพิพากษาว่าเป็นบุตรนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีพฤติการนะครับเกี่ยวกับการให้การอุปการะเลี้ยงดู การแสดงออกกับบุคคลทั่วไปว่าเป็นบุตรนะครับการให้ใช้นามสกุลในกรณีแบบนี้นะครับก็จะทำให้เด็กที่คลอดออกมาจากบิดามารดาที่ไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ในทางกฎหมายมรดกนะครับเท่าเทียมกับทายาทโดยธรรมคนอื่นๆทุกประการนะครับก็ฝากไว้ว่าถ้าจะรับรองสิทธิ์ของเด็กนะฮะบางทีเราอาจจะมีบุตรออกมาโดยที่อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เนี่ยแต่เมื่อมีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีให้การรับรองนะครับอาจจะให้การรับรองในทางกฎหมายนะครับจดทะเบียนรับรองบุตรหรืออาจจะให้การรับรองโดยพฤตินัยก็ได้ครับเพื่อจะทำให้เด็กคนนี้เกิดสิทธิ์ในทางกฎหมายมรดกขึ้นครับ